เสียงกุญแจมันจะดังยังไง
ตุ้มตุ้ม
ตุ้มตุ้ม ผมว่าเสียงกุญแจมันจะดังโปงลางจริงครับเปล่า สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับสารพัด Channel เช่นเคยนะครับวันนี้เราจะมาพิสูจน์กันนะครับว่าเสียงกุญแจมันจะดังโปงลางจริงหรือเปล่าครับเอาละครับท่านผู้ชมเราไปดูกันเลยครับผมว่า
ครับ
ผมว่าเสียงกุญแจมันจะดังยังไง
ตุ้มตุ้ม
ผมว่าเสียงกุญแจมันจะดังโปงลางจริงครับเปล่า
มันดังตุ้มตุ้มไม่เชื่อ โยน เห็นไหมตุ้มตุ้ม
เฮ้ย มาปลดกุญแจเสียงอะไร มาเปิดเสียงกุญแจดังแบบไหน ปุ้งปุ้ง เอาใหม่
เห็นไหมตุ้มตุ้ม
เฮ้ยมันดังโปงลางมาปลด ดังยังไง อ้าวให้มาปลดโยนมาปลดมันจะเสียงดังตุ้มๆบ้าง นะ
ตุ้มตุ้ม
โปงลาง หัวพ่อนะ ยังไม่ได้ถ่ายเลย
เอาเหรอ
เอา ก่อนจบคลิปวิดีโอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสารพัด Channel ได้ทำคลิปวิดีโอใหม่ๆออกมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันครับ คำพูดที่สวยหรูซื้อปลาทูสักเข่งก็ไม่ได้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ